การพูดถึงสมเด็จพระสังฆราชแพนี่คือหัวใจหลักก็คือพระกิ่ง ท่านเริ่มสร้างพระกิ่งเนี่ยตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เอกสารประเภทคัมภีร์ใบลานที่เก่าที่สุดของวัดสุทัศน์อยู่ที่นี่ อย่างตู้เนี้ยสมัยอยุธยาหมดเลยของสมเด็จพระนเรศวร
แพทเป็นคนชอบคนง่ายแต่รักคนยากเขาก็เพิ่งจะเข้าใจคำนี้
อ่ะ แต่ตอนนี้รักก็ยัง
อยากรู้อะไรต้องรู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force โอ้คุณผู้ชมค่ะว้าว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 กล้องกำลังตื่นเต้นอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ารถคันนี้รถคันใหม่ของก้องค่ะ Isuzu Mu X The Next Peak ค่ะด้วยดีไซน์ที่เรียกว่ารอบคันที่ดูเท่สปอร์ตพร้อมความเรียบหรูที่งดงามมาพร้อมห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่งสบายพอเห็นแล้วเนี่ยทำให้ก้องเนี่ยอยากจะขับขี่อยากอยู่บนรถนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะกับ Isuzu Mu X The Next Peak คันนี้ค่ะเลิศที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้อนตอนบ่ายค่ะวันนี้แปลกตาหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้ดิฉันเองนะคะคุณก้องปิยะพาคุณแพทนะคะและใครคะ
แล้วก็สามีคุณแม่ ไหนๆนะพิธีกรจะได้ครบ
โอ้
อ่ะคุณคุณอยู่ตรงกลางเพราะคุณนี่ไง
ก็ค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณเชาเชายังไม่มาที่ก็ไม่เป็นไรค่ะเอาสามีคุณแพทก่อนนะคะเอามาเป็นพิธีกรก่อนร่วมกันได้ข่าวว่าแพทเนี่ยนะคะกำลังจะมีข่าวดีหลายๆข่าวเลยช่วงปีหน้าหนึ่งจะแต่งงาน
อ๋อ อ๋อร่วมกัน ใช่ใช่ค่ะ
สองก็จะมีอุเบ้ใหม่ใช่ไหมคะใช่ไหมคะอันนี้จริงไม่จริง
<laughs> เบบีใช่ใช่ค่ะแผ่น จริงไหมคะคุณ
จริงครับ
จริงเหรอคะ
นี่
เดี๋ยวค่อยถามให้ละเอียดกว่านี้ดีกว่าทั้งสองคนเลยนะคะวันนี้ค่ะในเมื่อเขาอยากได้ข่าวดีมีความเป็นสิริมงคลพี่ก้องก็เลยพามาที่นี่ค่ะที่วัดสุทัศน์และมาเป็นเจ้าแรกเลยนะคะมาที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระสังฆราชแพรไปขอพรของศักดิ์สิทธิ์ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะอย่าลืมนะคะเสร็จแล้วเขย่า
ไม่ต้อง เซียมซีเหรอคะเขย่าอ่ะทางไหนคะ
ทางนี้ค่ะผิดทางทางนี้ค่ะ กราบนมัสการนะคะพระครูประหลัดสุชาติค่ะวันนี้ขออนุญาตนะคะ
อ่าเรียบร้อย อืม
พระครูประหลัดสุชาติเนี่ยเป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระสังฆราชแพรทั้งหมดเลยวันนี้ขออนุญาตพาน้องแพทกับน้องพีมากราบแล้วก็มาชมสิ่งดีๆอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้หน่อยค่ะ
ยินดีต้อนรับ
พระครูประหลัดขาพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเปิดครั้งแรกคือปีนี้ใช่ไหมคะ
ร้อยปีที่ผ่านมาที่นี่เป็นที่เก็บสิ่งของโบราณโบราณวัตถุของวัดก็เพิ่งจะมาปีนี้จัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์
ฮะ แล้วจริงๆจุดเด่นของที่นี่มีกี่จุดคะพระครูประหลัด
ที่นี่จริงๆก็หลายจุดแต่ว่าถ้าคัดเด่นๆเลยก็สักสี่ห้าที่
ทีนี้จุดแรกที่มายืนนี้คือจุดไหนครับพระครูขา
ตรงนี้เราเดินเข้ามาเนี่ยเรามาหา เราจะผ่านประตูทางเข้าผ่านพระรูปสมเด็จพระสังฆราชมาแล้ว
ค่ะ
มาที่สมเด็จอุปัชฌาย์ของสมเด็จพระสังฆราช
อืม
คือสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยเป็นเจ้าวาดรูปที่สี่ของวัดนี้
อืม
แต่ว่าสมเด็จแดงเนี่ยเป็นเจ้าวาดรูปที่สามถ้าไม่มีสมเด็จพระรัตน์แดงก็ไม่มีสมเด็จพระสังฆราชแพรที่ต้องมาตรงนี้เพราะว่าเมื่อสมเด็จพระสังฆราชแพรยังทรงพระชนอยู่เนี่ยท่านจะเก็บเก้าอี้ตัวนี้ไว้
เป็นพระสังฆราช
เป็นเก้าอี้นั่งประจำของสมเด็จพระวันรัตน์แดงเวลาท่านเดินผ่านท่านก็จะ ทรงคมหรือว่า
กราบ
ยกมือไหว้กราบ
หลังจากนั้นไปไหนต่อครับพระครู
แล้วก็ไปดูผลงานของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช
เราเดินตามเลยพระครูเนาะ ซึ่งพระครูประหลัดเนี่ยเก็บวัตถุใช่ไหมฮะทั้งหมดมีกี่พันชิ้นกี่หมื่นชิ้นพระครูประหลัด
สองหมื่นกว่ารายการแต่ชิ้นเนี่ยคำว่ารายการอาจจะรายการหนึ่งจะมีสิบชิ้นห้าชิ้น
ค่ะ
ด้านหลังนี้คืออะไรคะพระอาจารย์
พระพุทธรูปที่สมเด็จพระสังฆราชแพรทรงออกแบบเรียกว่าพระพุทธรูปนำฤกษ์จริงๆมีมากกว่านี้
อืม
แต่ว่าเมื่อบั้นปลายพระชนชีพเนี่ยประทานให้กับลูกศิษย์ลูกหาไปเยอะที่ตำหนักก็เหลืออยู่ตอนนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงฝีพระหัตถ์ในเรื่องงานช่างท่านทรงออกแบบนี่คือหัวใจการพูดถึงสมเด็จพระสังฆราชแพรในเรื่องการสร้างวัตถุมงคลนี่คือหัวใจหลักก็คือพระกิ่งท่านเริ่มสร้างพระกิ่งเนี่ยตั้งแต่เป็นพระเทพโมลีเมื่อ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ต้องบอกก่อนว่าในนี้มีของ ของวัดสุทัศน์เป็นสองเวอร์ชั่นคือหนึ่งเมื่อสมเด็จพระสังฆราชแพรยังอยู่ก็คือด้านบนนี้
อันบนสุดเนี่ยค่ะตรงกลางฮะ
ด้านล่างนี้เป็นของลูกศิษย์เอกต่อมาคือเจ้าคุณศรีสนสร้างตามลำดับท่านนั่นแหละก็มีชื่อเสียงเหมือน้กัน
โอ อย่างข้างในมีเสียงกิ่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 ง
กิ่งพรหมมุนี กลิ่งกลิ่ง
นี่คือที่มาของชื่อเหรอคะพระกิ่ง
พระกิ่งเนี่ยเขาเรียกสมอ้างแต่จริงๆที่มาของชื่อเนี่ยโบราณเขาเรียกว่าพระบาเกง
อ๋อ
คำว่าบาเกงเสียงออกไปทางเขมรบาเกงบากิ่ง
อืมอืม
ไทยเราก็เรียกติดมาว่าพระกิ่งบังเอิญว่ามีเสียงกลิ่งเหมือนกันคลิกคลิก
แต่จริงๆแล้ว
เออ
อ่า
ต้นเรื่องของชื่อเนี่ยมาจากการเพี้ยนภาษามา
อ่า ทางเพียรภาษาเพราะเป็นพระโบราณ
การเพี้ยนภาษา
อืม
มากเป็นพระโบราณที่ไทยรู้จักมาตั้งแต่โบราณ
อ่ะต่อไปจุดไหนครับอาจารย์
ไปเข้าไป
ห้องสำคัญใช่ไหมคะ
อ่า
จุดนี้คือจุดไหนคะเนี่ย
นี่คือห้องพระสำคัญของวัดสุทัศน์เลยเป็นที่ประดิษฐานพระสุนทรีวณีองค์จริงองค์แรกของไทย
เป็นจุดสำคัญ
ใช่
ของวัดสุทัศน์เลยไปคุณผู้ชมค่ะไปชมกันค่ะ
อ่าเชิญเชิญ
มาถึงในห้องนี้นี่คือห้อง
พระสุนทรีวาณี
อ๋อ
อ่าเป็นประธานของห้องนี้เป็นภาพเขียนนะแต่ว่าควรจะติดตาที่เป็นภาพที่เป็นรูปหล่อเลยองค์เหมือนพระแต่จริงๆต้นกำเนิดพระสุนทรีวาณีเนี่ยเป็นภาพเขียนในสมัยกาลที่ห้าพระสุนทรีวาณีเนี่ยในทางพระเนี่ยเรียกว่าเป็นพระรัตนตรัย
เป็นนางฟ้าปะคะ
แต่มีรูปเปรียบเป็นเทพธิดาเทพธิดานี่เป็นตัวแทนแห่งความงามพระธรรมพระรัตนตรัยเนี่ยงามในเบื้องต้นท่ามกลางในที่สุดจึงวาดออกมาเปรียบเป็นเทพธิดา
อืม อืมซึ่งใครก็ตามที่อยากจะมากราบไหว้ก็ต้องมาที่
วัดสุทัศน์แห่งนี้ซึ่งมีแห่งเดียว
องค์จริง
องค์จริงองค์เดียว
<laughs> เห็นด้านบนสุดโต๊ะหมู่ไหมที่อยู่ในซุ้มเรือนแก้วนั่นองค์สีดำๆนั่นชื่อว่าหลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์หนึ่ง
อือหือ
สมัยเชียงแสน ถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรหลวงพ่อดำเนี่ยท่านก็ไปพบพระพุทธรูปเนี่ยวางอยู่ใต้ต้นโพธิ์ที่วัดแห่งหนึ่งปลักหักพังเป็นปูนท่านก็เลยขอเจ้าวาดปรากฏว่าเจ้าวาดก็เอามาถวายที่วัดนี้ท่านก็กระเทาะออกก็จึงเป็นพระพุทธรูปเชียงแสนองค์นี้
โอ้
ท่านก็ทรงรักผูกพันพระพุทธรูปองค์นี้มากเพราะว่าถือว่าท่านค้นพบ
อืม
ท่านก็เลยเอาไว้เป็นประจำพระองค์เวลาวันประสูติหรือวันทำบุญสำคัญหล่อพระเนี่ยจะต้องอัญเชิญองค์นี้ลงไป
โอ้โห
เพราะนั้นก็เป็นโอกาสยากนะที่เราจะได้กราบองค์นี้เมื่อก่อนก็ต้องได้กราบเฉพาะงานที่เราอัญเชิญไปปีละสองหน
อืม อืม
แต่ถ้า มาที่พิพิธภัณฑ์นี้ก็ก็สามารถขึ้นมากราบได้
จะได้มากราบ อันนี้คือจุดที่สาม
อ่ะ
ที่มาพิพิธภัณฑ์นี้
อืม
เหลืออีกสองจุดสุดท้ายค่ะที่ต้องไปกันคือจุดที่สี่และจุดที่ห้า ได้ค่ะไปกันไหมครับพระครูประหลัดคะ
ไป
อ้าวหาตั้งนาน
อ้าว อื
โอ้มีอ้าวด้วยสวัสดีพี่ก้อง
ม หายไปไหนมาเนี่ย
น้องแพทน้องพีสวัสดีครับอะไรนะ
พี่ค่ะ
หายไปไหนมา
ไปแก้กรรมมาพี่ก้อง
ที่ไหน
นี่ไงเนี่ยที่โรงครัวแม่เนี่ยแม่บ้านเขาซื้อผักบุ้งมาสองสามกรัม
เราก็
ผมก็เลยไปช่วยแก้กรรมครับ
คนละกรรม
ออกคนละกรรมเนาะนี่มาดูเรื่องนี้พี่พี่ก้องตาลปัตรครับ
อืม โอ้โห
นี่จะบอกว่าวันนี้เป็นฤกษ์ดีมากพอดีว่าพี่ก้องเขารู้ใจว่าปีหน้าเนี่ยเราสองคนมี plan
อืม อ่า มีข่าวดีนี่
อ๋
จะมีข่าวดีก็เลย
อ่า
อ
พามากราบนะคะมากราบพระแล้วก็มาดูพิพิธภัณฑ์ที่วัดสุทัศน์ซึ่งวัดสุทัศน์เนี่ย
ครับ อือฮึ
เป็นหนึ่งในอารามหลวงชั้นเอกถูกสร้างตั้งแต่ปลายรัชกาลที่หนึ่ง
อ่
โอ้โหข้อมูลเป๊ะ
แล้วก็เป็นวัดประจำของรัชกาลที่แปด
า โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
ถือว่าเป็นสมบัติของชาติที่น่าภาคภูมิใจมากไปไปหาพระครูประหลัดต่อไปห้องตาลปัตรค่ะ
ครับพี่ก้องครับ อ่ะ อ่าไปครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
มามาค่ะค่ะ อ่า
เผือกร้อนตอนบ่าย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
พาสมาชิกมาเพิ่มหนึ่งคนค่ะไปแก้กรรมอยู่ในครัวค่ะ
ครับผม
อ๋อ
กรรมผักบุ้งอะค่ะ
อาจารย์ก่อนนะครับ
โอ้โหมีมารยาทเนาะ
ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนสั่งสอนให้เป็นแบบนี้
แน่นอนนะพี่ก้องไม่ต้องห่วงแล้วพี่ก้องเป็นคนสอนผม
อ่ะลุกขึ้นได้เลยค่ะ
เจอพระจงพระอาจารย์ต้องกราบไหว้
พระครูประหลัดขาอันนี้คือห้องตาลปัตรใช่ไหมคะ
อืม นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์จัดแสดงตาลปัตรพัดยศพัดรองที่เห็นอยู่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยคือพัดรองพัดยศอยู่ข้างหลัง
ครับ
พยศนี่คือของพระสงฆ์
พัดยศของพระสงฆ์
พระพัดพัดรองนี่คือของ
พัดรองเป็นของทำที่ระลึกงานต่างๆถวายพระสงฆ์เหมือนกัน
อันนี้เก๋มากเป็นมีนาฬิกาอยู่เที่ยงตรงคืออะไรฮะ
เจ้าของพัดชื่อเจ้าจอมมันดาเที่ยงอ่า
เออเป็นเที่ยงตรง
ก็เลยไปเป็นรูปนาฬิกาขึ้นมา
อ่า เคยไปบรมราชวังไหม
ค่ะ
พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ครับ
เคยค่ะ
อ่า
โน่นอยู่ในตาลปัตรอยู่ในพัดใช่ไหม
อ๋อ
อ๋
มีรูปถ่าย
อ๋อเป็นรูปถ่ายเหรอคะ
อ
อ่า
ซึ่งด้านนี้เป็นพัดยศของ
พระยศของพระสงฆ์หลายรูปในวัดเราในวัดเรา
ครับ ซึ่งพัดยศอันนี้ก็มีใช้อยู่จริงๆใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
มีใช้อยู่จริงๆแต่ชุดนี้เป็นของเก่าโบราณ
หน้าตารูปทรงที่ไม่เหมือนกันนี่มันเพราะอะไรคะพระอาจารย์คะ
อืม เพราะว่าบ่งบอกถึงชั้นลำดับถ้าชั้นสูงหน่อยก็เรียกพัดพุ่มเข้าบิน
สูงสุดนี่อยู่ตรงไหนครับอาจารย์นะ
สูงสุดนี่น่าจะอยู่หลังคา
อ๋อ เอาแล้วแต่นะครับผม
องค์นั้นองค์นั้น
อาจารย์ก็แล้วแต่นะเออจากความรู้ก็ความรู้นะอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางครับอาจารย์
อ่าสมสมเด็จพระราชาคณะ
อ๋อ
อ่า
นะครับลองลงมาครับอาจารย์นะ
รองลงมาก็เป็นเจ้าคุณเนี่ยขนาบซ้ายขวา
อ่า ซึ่งเขาบอกว่าสมัยก่อนนี่คือดั้งเดิมก็คือทำมาจากใบตาลใช่ไหมครับอาจารย์
วิวัฒนาการเริ่มมาจากใบตาล
ใบตาลนะถึงเรียกว่าตาลปัตรนะ
อ่า ใช่
พระผู้ประหลัดขาครับสงสัย
อืม อืม
อันกลางนั้นทำไมมีกรอบแก้วกระจกติดอยู่คะ
อ่า ในบรรดาพัดทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าปักด้วยผ้า
ค่ะ
แต่มีอันเนี้ยแปลกกว่าเขาด้านในเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงท่านเขียนเอาไว้ ว่าวัสดุนั้นเรียกว่านาโกลัก
นาโกลักคืออะไรคะ
ไม่มีใครรู้
โอ
พระอาจารย์ก็ยัง้ไม่ทราบ
แต่ตอนนี้ทราบแล้ว
อ๋อจากพระอาจารย์ทราบแล้ว
คือ
เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญที่เอาพัดเล่มนี้ไปซ่อมสันนิษฐานว่านั่นคือกระดองเต่ากระทะเล อ่า
อ๋อ
มันมีการหดหดตัว
ครับ
อ่าหดตัวเห็นรอยขอบที่ปรุนั่นไหมนั่นก็คือรอยตะปูรอยน็อตที่ยึดไว้ในขอบ
ค่ะ
อ่ายึดไว้
เขาหดตัวซึ่งเมื่อให้ความชื้นแล้วเขาก็ขยายได้เต็มที่แค่นั้น
ครับ
จึงมีการซ่อมโดยเอาอะคริลิกประกบไว้
ตรงนี้ครับพระอาจารย์นี่คืออะไรครับ
อืม คือย่ามพระ
ย่ามพระในสมัยก่อน
อ่า
เอ๊ะแล้วทำไมถึงปักดิ้น
มีปักมี
นี่ทองจริงไหมพระอาจารย์
เขามีชื่อเรียกนะ
ว่า
ย่ามหักทองขวางเป็นเส้นไหมทองข้างในไหมเป็นแกนกระดาษอันนี้เป็นฝีมือช่างไทย
อืม ซึ่งพระอาจารย์ขา
นะครับ อือฮึ
เดี๋ยวกล้องจะได้เห็นใช่ไหมเขาบอกกันว่าที่วัดสุทัศน์เนี่ย
อืม
ฮะ
มีคัมภีร์ตั้งแต่สมัยอยุธยาพระนเรศวร
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
อุ้ย
อยู่ที่นี่ซึ่งวันนี้เราสี่คนจะได้เห็นเป็นบุญตา
อยู่ที่นี่ อืม
ไปชมไปได้ไหมครับพระอาจารย์คะ
ไปได้ไปได้
ไป
ค่ะ
ไป
ครับผมไปฮะ
อันนี้คือห้องที่แสดงพระคัมภีร์ฮะ
เอกสารโบราณประเภทคัมภีร์ใบลานที่เก่าที่สุดของวัดสุทัศน์อยู่ที่นี่เดี๋ยวจะพาไปดู
อืม
อันไหนคะที่บอกว่าเป็นคัมภีร์โบราณสมัยพระนเรศวรอยุธยา
อ่า อยู่ทางขวามือนี้
โอ้โห
อ๋อ
ถ้าเราจะมาดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นอักษรขอมหมดเลยอักษรขอมเราใช้มาถึงรัชกาลที่ห้าแต่ละยุคสมัยเนี่ยจะมีวิวัฒนาการของตัวอักษร
อ่าที่เปลี่ยนไป
อ่าใช่ใช่ที่เปลี่ยนไป
ครับ ครับ
แล้วโดยเฉพาะบางเล่มบางผูกเนี่ยเขาจะระบุพศ คนสร้างเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเฉพาะเจาะจงว่าสร้างในสมัยนั้นๆอย่างตู้เนี้ยสมัยอยุธยาหมดเลย
อืม อ๋อ ครับ
ทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ
ทั้งหมดนี่ก็มีของ
อันที่เก่าสุดคืออันบนสุดนี่เหรอคะ
ของสมเด็จพระนเรศวรพระเจ้าปราสาททองพระเพทราชาก็ไล่เรียงกันมา
ไล่กันตาม
โอ้เหรอฮะ
อ่า
ลำดับ
พระอาจารย์นี่คือของอยุธยา
อยุธยา
แล้วของต้นรัตนโกสินทร์มีไหมคะ
นี่ถัดไปถัดไปก็เป็น
อ่าตรงนี้พี่ก้อง
ธนบุรี
อันนี้เหรอคะอ๋อพระอาจารย์มี
อ่า
อ่าตรงนี้
ธนบุรีด้วยเหรอคะ
ธนบุรีเนี่ยก็เป็นช่วงสมัยสั้นๆก็มีเหมือนกันธนบุรี
นี่คือสมัยธนบุรี
อ่านี่อ่าเดี๋ยว
นะฮะ
อันนี้
เรามาดูตรงนี้ต่อ
รัชกาลที่หนึ่งต่อ
ก็ไล่ไปเลย หนึ่งสองสามสี่แต่ละตู้แต่รอห้าไม่มี
เพราะ
เพราะว่ารอห้าเนี่ยต้นต้นรอห้าเนี่ยยังมีอยู่แต่ว่ารอห้าท่านทรงมีพระวินิจฉัยว่าเราเป็นคนไทยควรจะใช้ภาษาไทยก็จึงโปรดให้เลิกใช้อักษรขอม
อ๋อ
จึงพิมพ์พระไตรปิฎกขึ้นครั้งแรกในรัชกาลที่ห้าให้เป็นภาษาไทยหลังจากนั้นพระเณรก็เรียนภาษาไทย
โอ้โหนี่พระ
อืม มาถึงห้องนี้ครับพระอาจารย์ครับเป็นห้องเกี่ยวกับอะไรครับห้องนี้
ห้องนี้ก็เป็นส่วนแสดงเอกสารโบราณอีกประเภทหนึ่ง
ครับ
เอกสารโบราณประเภทแรกที่เราเห็นคือใบลานใช่ไหม
ใช่ฮะ
เอกสารโบราณนี้เรียกว่าสมุดไทยคือทำจากกระดาษสาหรือกระดาษข่อยทำให้เป็นพับพับพับคนไทยใช้เขียน
อันนี้เกิดขึ้นในสมัยไหนครับพระอาจารย์นะ
โดยเฉพาะเล่มนี้เรียกเรียกว่าพระคัมภีร์พระมาลัยเมื่อพศสองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย ก็สมัยรสี่นั่นเห็นไหมเห็นเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
ใช่สองพันสี่ร้อย
นั่นน่ะสัตว์นรก
อ้าว
อ๋อ
คัมภีร์พระมาลัยพระมาลัยท่องเที่ยวไปในนรกและสวรรค์ไปเห็นคนทำความดีได้เป็นเทวดาคนทำความชั่วได้ตกนรกก็เอามาบอกนี่คือคัมภีร์พระมาลัย
อ๋อนี่เป็นสมุด
ครับ
ใครก็ตามนะคะที่อยากจะมาชมพิพิธภัณฑ์อย่างเรานะคะ
ครับ
ได้เห็นคุณค่าของพิพิธภัณฑ์อย่างนี้มากที่วัดสุทัศน์ได้เนี่ย
ก็มาได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ จนถึงวันที่ ห้า มกราคม ปีหน้าเปิดทุกวันนะคะ หลังจากนั้นจะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงพระอาจารย์คะ
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็น
อื
นะคะก็ต้องลงทะเบียนมาคุมหรือว่าต่อแถวด้วยฮะ
ม
ก็ต่อแถวได้เลย
ก็แต่เราต้องไม่ไม่มีค่าใช้
อ่า
ไม่มีค่า
จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายคน
ใช้จ่าย
หลังจากอีกสิบห้าวันพวกเราก็จะปิด
ไทยนะ ก็จะเปิดเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นปกติเรื่อยไป
แล้วมาชมพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วก็ไปกราบไหว้พระวิหารหลวงซึ่งสร้างรัชกาลที่หนึ่งคือพระศรีสักยมุนี
อืมฮึ ครับ
ถูกต้อง
ครับผม
ใช่ไหมคะแล้วก็ไปกราบที่พระอุโบสถคือพระตรีโลกเชษฐ์ถูกต้อง
ฮะ ใช่
ครบก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
พระครูประหลัดสุชาติมากๆเลยวันนี้ให้ความรู้เรามากๆเลยนะคะ
อ่าเดินผ่านเดินผ่าน
ครับเพราะฉะนั้นก็มากันเยอะๆที่วัดสุทัศน์แห่งนี้กับพิพิธภัณฑ์ที่สวยงาม
ค่ะ
ค่ะ
มากๆสบายใจแน่นอนมาทั้งครอบครัวได้เลยนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราดูเราไหว้พระเรียบร้อยแล้วดูพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะพี่ก็จะพาน้องแพ
ครับผม ฮะ
ชื่นใจ
ทกับน้องเชาเชาเนี่ย
ครับ
มากินขนมขนมอร่อยร้านนี้ค่ะ
อ่า
ชื่อร้านบ้านขนมปังผิงเสาชิงช้า
ถูกต้องแล้วครับพี่ก้องครับ
อืม
มีอาหารไทยขนมหวานเยอะไปหมดเลยค่ะ
ใช่นะฮะ
อันแรกเลยที่อยู่หน้าน้องแพทค่ะ
นี่ครับ
อันใหญ่นั่นคือ
เนี่ย
ขนมไทยแปดคำ
ถูกต้อง
อืมขนมไทยแปดคำเหรอพี่ก้อง
อันเนี้ยขนมไทยแปดคำแล้วก็จะมีตัวเซ็ตกระเช้ามงคล
เอ
นี่อยู่ด้านหน้า
อ
กระเช้ามงคลอันนี้ก็จะมีเนี่ยทอง
ทอง
ทองเอก
เอก
เอก
เสน่ห์จันทร์ครับผม
เสน่ห์จันทร์ดาราทอง
หา
วุ้นดอกไม้
อ่าแล้วก็มีวุ้นดอกไม้ส่วนน้ำที่เราซดกันแล้วอร่อยมากคือชามะนาว
ถูก อ่าฮะ
ส่วนอีกหนึ่งเมนูไม่ควรพลาดอันนี้บิงซู
และที่สำคัญหน้าพี่ชาวข้าวเหนียวมะม่วง
เลิศมาก
ใช
โอ้โห
่
อร่อยมากๆจริงๆถูกต้อง
คือสุดยอดมากๆเลยนะคะกินกันก่อนไหมเดี๋ยวพี่จะขอถามเรื่องชีวิตแพทหน่อยหนึ่งเมื่อกี้
เอาได้สิ อ่ะ
อืม
ถามไม่พอเรื่องชีวิตว่าจะแต่งงานแล้วก็จะมีลูกยังไงบ้างเดี๋ยวค่อยถามกินให้อิ่มก่อนค่อยถามอ่ะมา
อืม อ่า อ่ะถูกต้อง
พี่กินขนมถ้วยดีกว่า
นะครับผม อ่าผมกินนี่ดีกว่า พี่ก้องทานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วนะแม่เอียดเคลียร์โต๊ะให้หน่อยจ้า
อันไหนถามหน่อยแล้ว plan ปีหน้าอีกอีก plan หนึ่งที่ยังไม่ได้พูดกับพี่คือ plan อะไร
คือ plan ปีหน้าจริงๆก็มีสอง plan นี่แหละ plan แรกก็คือคือเรื่องแต่งเนี่ย
แต่งงาน
คือไม่แต่งหรอกไม่ได้จะจัดหรอกแต่แค่อาจจะมีพิธีไหมอันเนี้ยรอดูคือพอเราหันหน้าคุยกันนะเนาะอันเนี้ยก็เป็น feel บอกว่าเพื่อนน้อยเพื่อนไม่ได้เยอะแล้วก็เป็นคนไม่ได้ชอบสังสรรค์พอเราต้องมีงานอะมันต้อง
อืมอืม
take care ตลอด
สังคม
ซึ่งพอหันไปหาเขาเขาก็หนักเหมือนกันคือเพื่อนเขาน้อยกว่าเราไปอีก
เอาจริงเหรอ
แล้วก็มองหน้าว่าถ้าจะมีงานเธอจะเชิญใคร
โอ้
อืม
เขาก็บอกว่าแม่
ตาย
อ่า
พี่
อ่า
คือแพทก็ยังถามเขานะว่าคิดดีๆคือแพทเนี่ยผ่านมาหมดแล้วนะพี่ชาวพี่ก้อง
ครับ
งานมันไม่สำคัญเลยนะพี่สำคัญคือเรามันไปรอดหรือเปล่า
อืม
เราอะต่อให้เราจัดงานใหญ่โตแต่สุดท้ายแล้วอะเราอยู่กันไม่ได้ก็คืออยู่ไม่ได้
อ่าใช่
แต่เขาคงรู้สึกว่าการที่เขาตัดสินใจอะเลือกเราแล้วอะเขาปักหมุดว่าคนนี้
อยาก
นี่คือทั้งภรรยาและแม่ของลูกเราก็เลยแบบว่ามองเราก็คิดแล้วเพื่อนเราด้วยเพื่อนเราก็บอกว่ามึงอย่าคิดแทนเขา moment ของเขายังไม่เคยเกิดขึ้น
ต้อง
แพทก็เลยบอกเขาว่าถ้าเธออยู่กับฉันได้สองปีสามปีนะแล้วเธอไม่หนีฉันแพทใช้คำนี้นะ
อ่า
ถ้าเธอไม่หนีฉันนะ ฉันจะแต่งงานกับเธอนะ
บอกเขาแบบนั้น
และนี่กี่ปีละ
จะสามปีแล้วค่ะคือแพทอะแพทเป็นคนชอบคนง่ายแต่รักคนยากเขาก็เพิ่งจะเข้าใจคำนี้ตอนแรกเขาไม่เข้าใจ
อ่า อืม อืม
คำว่ารักคนยากคือเนี่ยอยู่คุยได้สนุกยิ้มนะแต่ถึงเวลาตัดเติดแพท
ไม่เอาเลย
จัดเลยแต่ตอนนี้รักก็ยัง
ไม่เอาได้เลย
น้ำผลไม้ดีโด้
แพทเป็นคนชอบคนง่ายแต่รักคนยากเขาก็เพิ่งจะเข้าใจคำนี้ตอนแรกเขาไม่เข้าใจ
อ่า อืม
แต่ตอนนี้รักก็ยังรักแล้ว
โอ้โหคือทุกอย่างอ่ะคือคือถ้าถามนะแพทก็เพิ่งเคยเจอเพราะเรายังเปลี่ยน
อืม
ตัวเรายังมีแบบเปลี่ยนแต่เขาอะ day one ที่เขาก้าวเข้ามานะ พี่ก้องพี่เชาเขาเคยทำอะไรให้เรานะวันนี้สามปีไม่มีขาดตกบกพร่องจนเรารู้สึกว่าเธอพักบ้างทุกครั้งที่เขารู้ว่าเดี๋ยวแพทจะต้องขึ้นไปอาบน้ำเนี่ย
อืม อ่า
แปรงสีฟันพร้อมยาสีฟันจะวางไว้เสมอคนละสไต
เพราะฉะนั้นพีในความคิดเขา
แต่พี่คิด
ล์
เขาปักธงไว้แล้ว
เขาปักธงว่า
ว่าจะแต่งคนนี้
ว่า เขาจะอยู่กับแพทแบบไหน
ใช่ใช่
เขาจะมีอนาคตกับแพทแบบไหน่
ใช
ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เขาอาจจะเป็นความรู้สึกรัก
อีกหนึ่งแผนที่ที่ถือว่ากูเขาเขาก็แพทว่าอันนี้เป็นของขวัญที่เขาว่า
แพนเด็ก
happy แล้วเขา happy จริงๆคือ
คืออะไร
ก็คือจะมีลูกให้เขาหนึ่งคน
มีน้อยคนหนึ่ง
ซึ่งเขาอะเคยขอแล้วแพทปฏิเสธไปแล้วแล้วแพทก็บอกแพทไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แล้วแพทก็ไม่เคยไม่เคยตอบตกลงเขาเลย
อ่า
สองปีครึ่งอะค่ะอยู่ดีๆมันก็มีไอเดียอะไรไม่รู้ปิ๊งขึ้นมาแล้วบอกว่าโอเค
เฮ้ย
เธอจะมีลูกอีกคนหนึ่ง
แพทจะมีลูกให้นะ
ปีหน้า
เขาช็อกมาก
ไม่ก่อนหน้านั้นแล้วก่อนหน้านั้นเราโอเคเรา
ไม่ไม่
say no แพ้แล้วอยู่ดีๆมันอะไรมันทำให้เราปิ๊งขึ้นมา
ความน่ารัก
มันต้องมีเหตุการณ์
ความน่ารักของเขาความเข้าใจเขาแล้วก็ลูก
อืม อืม
ความพร้อมของลูกด้วยมั้ง
ลูกชายเราที่สำคัญเลยคือเลส
ลูกพร้อมแล้ว อืม
เลสเนี่ยเป็นปัจจัยหลักคือคำหนึ่งที่เลสพูดกับแพทแล้วแพทก็รู้สึกว่าแม่เข้าใจละคือคำว่า หนูว่าอยากมีน้องที่มาจากท้องท้องแม่น่ะ
ของแม่
โอ้
ท้องของแม่นะ
เลสเป็นคนบอกเหรอ
โอ้เลยพูดงี้เหรอ
เพราะแพทเป็นคนบอกลูกว่าเลสหนูว่าจะมีน้องทำไมหนูจะช่วยพ่อเหรอหนูจะช่วยคุณพีหนูจะช่วยพ่อเหรอ
มันโตขึ้นเยอะเลยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
มาบิวแม่
อ่า
แล้วเลสก็มีน้องเล็กอยู่แล้วอะหนูมีทุกไซส์แล้วอะหนูจะเอามีทำไมถ้าถ้ามี baby กว่าหนูจะเล่นกับน้องได้อะ
อืมอืม อืมอืมอืม
อืม
เขาบอกว่าแต่น้องคนอื่นอะ มาจากท้องคนอื่นไม่ใช่มาจากท้องแม่
อืม อืม
หนูอยากมีน้องที่มาจากท้องของแม่
โอ้โหน่า
โอ้โห
จบ
รักอะน่ารักอะ
จบแล้วบอกโอเคปฏิบัติการคือแพทก็เชื่อในแบบของแพทมันเป็นยึดเหนี่ยวอะ
อืม
ศาสตร์จีนศาสตร์อะไรอะ
อืม
แพทก็เลย plan ว่าแพทปีเสือ
อืม
อ่ะเสือแล้วมันต้องยังไงก็เลยเป็นซาฮะ
อืม
ซาฮะคือเสือหมาม้า แล้วประจวบกับปีหน้ามันคือปีงูเล็กมาเสง
มาเสง
อืม
ทีนี้เราอะ
ถ้าถ้าปีหน้าทำให้กำเนิด
ถ้าเราตั้งครรภ์ปีหน้าแล้วไปคลอดอีกปีหนึ่ง
อืม
ม้าพอดีเป๊ะ
เป๊ะ
อ๋อก็คือมีกลางปีเริ่มกลางปีแล้วไปคลอดปีหน้าได้เพราะฉะนั้นครบเลย
ก็เลยตั้ง plan ตั้ง
วางแผนแล้ว
plan แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวพอช่วงมกราเนี่ยจะเริ่มไปตรวจสุขภาพทั้งคู่
อืม
อืม
แต่เคยคุยกับกับคุณพีว่าคุณพีเคยเห็นตอนแพทฝากไข่ปะ
อ่าฮะ
ฮอร์โมนสวิงมาก
อืม
อืม
ฮอร์โมนสวิงไปหมดเลยพี่ก้อง
อืม
อืม
ตอนที่เราต้องฉีดฮอร์โมนอะ
อืม
ฉีดกระตุ้นไข่อะเพื่อให้ไข่โตแล้วจะได้เก็บอะ
เร่ง ทรมานมากเลยผู้หญิงอ่ะ
โอ้โห เขาเห็นเพราะเขาเป็นคนฉีดให้
อ่า
เขาเห็นว่าหูเมียหืม
ทรมาน
ขึ้นลง
ทรมาน
มาก
อ่ะอารมณ์แบบไม่คงที่อ่ะอืม
ทุกอย่างทุกอย่างสิ่งหนึ่งก่อนหน้านี้ที่แพทไม่ยอมมีอ่ะอาจจะรักตัวเองมาก
อืม
กลัวโทรมเหรอ
ใช่
แต่ฉันว่าเธอไม่โทรมหรอกมั้ง
กลัวเออแพทไม่โทรมแพทอยู่
โซ แพท
ถาม
ยังไงอย่างนั้น
ถามเขาเลยแล้วเขาก็จะชอบมาพูดกับแพทเสมอว่าไม่ไม่จริงแม่กลับมาได้แม่กลับมาได้เขาจะตบไหล่เราตลอดเพราะว่า
เธอไม่โทรม
แพทรู้สึกว่าลูกคนแรกอะเรากลับมาเป็นอย่างเงี้ยเราเหนื่อยมากตอนแพทท้องเลสอะแพทอายุสามสิบแต่ถ้าแพทจะมีคนอะคือมัน
อืม อืม
late มาเก้าปีเลยนะ
อืม
อืม
ผิวเผลอความ sensitive เลยมันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้หน้าตาทำมาหากินคนเจอเราอะ
อืม
เออใช่
เขาก็จะแบบสวย
เออ
ตัวจริงสวยกว่าในทีวีนะเอาไว้
แพทสวยขึ้นมาก
ถูก
เราต้องรักษามาตรฐานเอาไว้เราจะรักษาไงคือความโชคดีของแพทอะแพทอยู่กับดรจิวอะ
ๆกี่ปีละ
เข้าปีที่สิบเอ็ดถ้าย้อนกลับไปสิบเอ็ดปีที่แล้วแพทไม่ได้ผิวแบบนี้เป็นแบบคนละคนละ feel อะสภาพ
ไปแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าแพทน่าจะเป็นตัวแทนในการบอกได้ว่าเราอะใช้จริงๆซึ่ง day one จนวันนี้เข้าปีที่สิบเอ็ดเชื่อเปล่าว่าเซรั่มตัวนี้ยังขายอยู่เลย
ครับ
ทายนะได้ไปวันแรกเลยนะ
ครับ
ทุกคนจะชอบหมดคือเขาบอกว่าผิวมันจะดูอิ่มดูฟูอันนี้คืนแรกก่อนพอเข้าเจ็ดวันใช้ไปเรื่อยๆต่อเนื่องเจ็ดวัน
ครับ
อ่า
ผิวคุณจะดูฟูขึ้นแล้วดูนุ่มขึ้น
อืมโอเค
แล้วถ้าสักสองสัปดาห์เนี่ยผิวคุณจะดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะไอ้พวกฝ้าเนี่ยมันจะแลดูจางลงแล้วริ้วรอยนะที่เป็นรอยตื้นๆมันจะแลดูแบบเหมือนเบาลงตื้นขึ้นอันนี้สองสัปดาห์
อือฮึ อืม อันนี้สองสัปดาห์ ครับ
ผิวคนไทยจะเจอหนักสุดเพราะบ้านเราเป็นเมืองร้อนฝ้ามาแน่ๆอ่านอกจากฝ้าแล้วก็ความแห้ง
อืม
พอเราแห้งมากๆริ้วรอยตามมา
มาแน่นอน
มาเลย
อันนี้จะเป็น Advanced Serum ถามว่าทำไมเราถึงใช้ Advanced ได้เราพัฒนาจนเราใช้นวัตกรรมที่เรียกว่าเป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัลระดับโลกนะคะผ่านงานวิจัยทุกตัวอีกหนึ่งเรื่องที่แพท
ครับผม
concern มั้งแต่ day one จนถึงวันนี้อยู่กันมาจะสิบเอ็ดปีเนี่ยคือเรื่องความแพ้ง่ายเขาบอกว่าตัวนี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Joy Bliss นะคะหรือว่าตัว
อืม
Galactinol หรืออย่างเงี้ย
อือฮึ ฮะ
สามตัวหลักๆที่เราใส่อะคือช่วยเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำให้ความชุ่มชื้น
อือฮึ อืม
ริ้วรอยจะต้องดีขึ้น
อือฮึ
คือเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นผิวแพ้ง่ายใช้ได้คนท้องก็ใช้ได้ไม่มีสารอันตรายเลยค่ะ
โอ้โฮ อืมอา
อืม อือฮึ
อีกหนึ่งเรื่องที่เอาใจผู้ใช้จริงไปแล้วทำให้เราอะมียอดที่ดีมากดูเนื้อนะเหมือนจะข้นบางคนบอกว้ายเนื้อข้นน่ะไม่เหลวเลยแล้วมันจะเหนอะหนะไหม
ไม่เหนอะ
เดี๋ยว
ไม่เหนื่อยว่ะ
เลย
ไม่มีค่ะอันนี้คือเอกลักษณ์ของเรา
อืม
ดีมาก มันซึม
เนื้อเขาอะเป็นเนื้อเซรั่มเข้มข้นที่ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ครับ อืม
แล้วจะบอกว่าถูกใจผู้ชาย
อือฮึ
เออ
โอ้ใช้มาแปดปีโอ้บอกว่า
อืม
พี่แพทผมไม่ได้ผมมันลุยอะ
อา
ถ้าจะมาหลายขั้นตอนผมก็ไม่เอา
ไม่ไหว
ถูก
รวมถึงถ้าใช้แล้วจะต้องมานั่งแบบรอแห้งก็ไม่ใช่วิถีผม
อา
นี่แบบหายเลย
ใช่
ไม่แห้งเลย
เนี่ยซึมละ
ใช่
ในช่วงสิ้นปีแบบเนี้ยแพทบอกเลยนะทุกคนจะรอแพ็กเกจนี้มาก
อืม
อา ถูกต้อง
อืม
แพ็กเกจเนี้ยคนจะรอมากคนจะรอมาก
อืมฉลองปีใหม่ไปอา
ที่สำคัญโปรโปรดีมาก
โอเค
อืม
คนจะรอช่วงสิ้นปีอย่างเงี้ยตลอดเลยแล้วนี่คือโค้งสุดท้ายปกติขวดหนึ่งอะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
แพทขาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อือฮึ
เออ
แต่วันเนี้ยแพทให้ฟรีอีกหนึ่ง
ยังไง
โอ
ก็คือหนึ่งมาหนึ่งเหรอ หนึ่งแถมหนึ่งเหรอ?
หนึ่งแถมหนึ่งแล้วจ่ายราคาเดิมคือ
้
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ตายคุ้มม
เฮ้ย
แล้วอยู่ในแพ็กเกจนี้น่ารักมากนี่
าก ให้เป็นของขวัญปีใหม่ได้
อ๋อ
นี่ซึ่งในหนึ่งกล่องแม่จะได้สองขวดแบบนี้เลย
เลย อา
อืม
แล้วจ่ายแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่แพทอะ
คุ้มถูกมาก
ได้สิทธิ์มาแค่ห้าร้อยเซต
โอเค
โอ้
add มาได้เลยค่ะ
น้องแพท
ดี อาร์ สี่สิบห้า นะคะมี at sign ข้างหน้าตามด้วย ดี อาร์ สี่สิบห้า หรือว่าโทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ สี่วันนี้
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ก็จริง
ครับ
แต่ได้ไปสองขวดตกขวดละหกร้อยกว่าบาท
หกร้อยสี่สิบห้าบาท
อืม
ปกติหนึ่งขวดเนี่ยคือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
อืม
วันนี้แพทลดให้
อา
เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ยังไม่พอแพทให้ฟรีอีกหนึ่งจ่ายแค่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อือฮึ
บาทตกขวดละหกร้อยสี่สิบห้า บาท
ครับ
แต่แพทมีจำนวนจำกัดแค่ห้าร้อยสิทธิ์เท่านั้นโทรมาได้เลยค่ะที่
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 หรือว่า ไลน์ แอท ดี อาร์ สี่สิบห้าวันนี้ถ้าคุณหาของขวัญดีๆนะติดโบสักหนึ่งแมทคือจบเลยสองขวดนะอยู่ในนี้คือสองขวดแบบนี้ปกติ
อือฮึ
ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ วันนี้เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
พาม ๆ
ไลน์ แอดนะคะ ดี อาร์ สี่สิบห้า หรือว่าโทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 ค่ะแพทย้ำนะขวดละหกร้อยสี่สิบห้าบาทถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอยู่
ค่ะ
จำกัด
หลังบ้าน
ซื้อ
ห้าร้อย สิทธิ์เท่านั้นนะ
ห้าร้อยสิทธิ์ค่ะถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว
อะ ขอบคุณมากน้องแพทขา
ขอบคุณน้องแพทด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่
โอ้วันนี้
มากครับ
ะขอบคุณมาก
น่ารักมากเลยวันนี้นะ
โอ้โฮ
ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งดูสิ่งดี ๆชีวิตได้ทั้งของดีกลับได้ที่บ้านอีก
ใช่ แล้วก็ได้เปิดใจน้องแพท
ใช่
เออ
ด้วยนะครับผมนะ วันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ บ้านขนมปังขิง เสาชิงช้าว่างๆ แวะมา ขนมอร่อย มีค็อกเทล มีม็อกเทลอร่อยๆ คุณได้ชมได้อร่อยกันนะครับ
ใช่ค่ะเอาวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
รู้อะไรต้องรู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย